สวัสดีครับเด็กๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับเรื่องเลขยกกำลังนะครับเป็นคลิปแรกนะครับเรามาดูกันเลยก่อนนะครับว่า ความหมายของเลขยกกำลังนะครับคืออะไรนะครับ เลขยกกำลังนะครับถ้า a เป็นจำนวนใดๆและ n เป็นจำนวนเต็มบวก a ยกกำลัง n นะครับตัวนี้นะ a ยกกำลัง n หมายถึง a คูณ a คูณ a คูณไปเรื่อยๆจำนวน n ตัวนะครับก็หมายถึงการคูณกันนั่นเองนะครับซึ่งนะครับเราจะเรียก a นี้ว่าฐานนะครับเรียก n ว่าเลขชี้กำลังนะครับ นี่5ยกกำลัง4อ่านว่าอะไรครับ5ยกกำลัง4เนาะ นะครับ5ยกกำลัง4หรือกำลัง2ของ7นะครับ ลองดูนะครับ อันนี้อ่านว่า 0.2 ยกกำลัง5นะครับ เลขยกกำลังที่เขียนแทนจำนวนต่างๆนะครับเราสามารถหาค่าได้นะครับโดยมาดูตัวอย่างกันนะครับการหาค่าของเลขกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับเป็นยังไง6ยกกำลัง3หมายถึงยังไงครับ6คูณกัน3ตัว6คูณ6คูณ6นะครับไม่ใช่6คูณ3นะ6คูณกัน3ตัวนะครับ ตอบเท่าไหร่6 6 36 36คูณ6เป็น1 226นะครับอันนี้นะครับ อีกตัวอย่างครับ2ยกกำลัง5หมายถึง2คูณกัน5ตัวตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5นะครับ ได้เท่าไหร่2คูณ2เป็น4นะครับครูก็วง2คูณ2เป็น4 4คูณ2เป็น8 8คูณ2เป็น16 16คูณ2เป็น32ครูจะแบ่งคูณอย่างนี้นะครับ ก็เท่ากับ32นะครับ ทีนี้การหาเลขยกกำลังที่มี ฐานยกกำลังเป็นจำนวนเต็มลบถ้าเป็นจำนวนเต็มลบเป็นยังไงคะทีนี้ มีนักเรียนถามก็ อันนี้ก็หมายถึงยังไงก่อนก็ต้องดูก่อนว่าลบ5ยกกำลัง3ก็หมายถึง5ลบ5ยกกำลัง3ก็คือลบ5คูณกัน3ตัวนะครับลบ5คูณลบ5เป็นเท่าไหร่ ลบ5คูณลบ5อะไรครับ25เป็นบวกแล้วใช่ไหม 25 คูณต่อ กับลบ5ได้เท่ากับลบ125ทีนี้มาดูอีกตัวอย่างครับลบ3ยกกำลัง4ลบ3ยกกำลัง4ครูจะพาทำอย่างนี้ครับลบ3คูณลบ3เป็น9ใช่ไหมครับ คูณกับลบ3คูณลบ3เป็น9 9คูณ9เป็น81ใช่ไหมครับ คำตอบออกมาก็เป็นบวกนะครับสรุปได้ว่านะครับถ้าฐาน นะครับเป็นจำนวนเป็นลบ ยกกำลังคู่ยกกำลังคู่นะเลขคู่ คำตอบมาจะเป็นบวกยกกำลังคี่คำตอบมาจะเป็น ลบโอเคไหมครับอันนี้ข้อสังเกตง่ายๆนะครับมาดูอีกนะครับ นี่ไงลบ3ยกกำลัง2เป็น9ยกกำลังคู่หรือคี่ครับเป็นคู่นะครับ อันนี้ก็คือ ลบ3ถ้าไม่มีวงเล็บมันเป็นอย่างเงี้ยมันไม่มีวงเล็บ มันก็จะหมายความว่า ทั้งลบเนี่ย แล้วก็มีวงเล็บทั้งหมดนะครับ3คูณ3นะครับเท่ากับลบ9นะครับคูณออกมานะครับอันนี้ก็ นะครับถ้าเกิดมีวงเล็บเนี่ยมีวงเล็บอย่างเงี้ย ก็คือลบ4ยกกำลัง3ตัวยกกำลัง3มาถึงลบ4คูณกัน3ตัวนะครับอันนี้ ก็คือ วงเล็บ4คูณ4คูณ4นะครับ3ตัวเนาะก็ได้เท่ากับลบ64เหมือนกัน นะครับอันนี้2ล่ะ2คูณกัน4ตัว2ยกกำลัง4 2กัน4ตัวลบ2ยกกำลัง4หมายถึงลบ2คูณกัน4ตัว5ยกกำลัง5หมายถึง5คูณกัน5ตัวนะครับลบ5ยกกำลัง5หมายถึงลบ5คูณกัน5ตัวอันนี้คำตอบจะเป็นลบนะครับ นี่ไง25 25นะครับอันนี้ก็เป็นบวกนะคูณกันออกมาเป็นบวกคูณกันออกมาเป็นบวกบวกคูณบวกก็จะได้บวกทีนี้คำตอบบวกบวกนะครับมาคูณกับลบก็ค่ามันก็จะได้ ลบนะครับ เช็คดีๆนะครับผม ความแตกต่างระหว่าง วงเล็บลบ3ยกกำลัง2กับ3ยกกำลัง2อันนี้นะครับก็ดูนะครับเหมือนเมื่อกี้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับการหา ค่าของเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเต็ม นะครับก็สรุปได้ว่าถ้าเลขชี้กำลัง เป็นจำนวนคู่ นะครับ หาผลลัพธ์ได้เป็นจำนวนบวกนะครับผลลัพธ์ของมันจะได้บวกนะครับถ้า เลขชี้กำลังเป็นจำนวนคี่นะครับผลลัพธ์ออกมาจะเป็นลบนะครับอันนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ